ค่ะพ่อแม่พี่น้องสุโขสุคน วันนี้พามาเข้าป่าค่ะ มาหา เก็บเห็ด เห็ดขาวดิน เห็ดดิน เพื่อมันสิออกนะคะเนาะ แต่กับเขามาก็เจอแล้วละดอกหนึ่ง ป่าค่ะ พอได้ให้มีคลิปให้ พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะไปเก็บกันเลยจ้ะเห็นแล้วดอกหนึ่งเนี่ยพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกใหญ่อยู่ค่ะ แต่มันสิเฒ่าแล้วแต่ก็พอเอาได้อยู่จ้ะ นี่ ได้หลายอยู่เด้อค่ะ ไปลุ้นกันต่อสิได้บ่ นี่ค่ะ เจอแล้วจ้ะ ดอกหนึ่งเห็ดขาว เห็ดขาวดินค่ะ ดอกงามๆ พี่ค่ะ ได้หลายอยู่ค่ะ เห็ดขาวดินทั้งนั้นเลยค่ะ หนึ่งค่ะ ฝนตกก็พอออก ได้กินดูนะคะ ตุ่มหนึ่งค่ะ สภาพป่า สภาพป่าเป็นป่ายูคาค่ะ นี่ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง นี่จ้ะ เป็นป่ายูคา ต้นยูคาหลายๆ หน้าเห็ดยูคาก็ออกหลายอยู่ค่ะ นี่ ก็ได้กินอยู่ แต่ว่าเห็นฝนมันตกก็มาเบิ่งซื่อๆดอก เห็ดมันออกบ่ เห็ดขาวดินไหม เห็ดหน้าขาว ไปมาหลายหม่องแล้วจ้ะ แต่ว่าอีกหม่องหนึ่งก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะ นี่สภาพป่าค่ะ เงียบ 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 เย็นเย็นจ้ะ ว่างเว้ง ว่างเว้ง แต่ว่าอยู่ใกล้บ้านค่ะ อยู่ตีนบ้าน อยู่บ่ไกลบ้าน อยู่บ่ไกลบ้านดอก นี่เสียงคนคุยกันบ่ค่ะ มาเลาะเบิ่งแต่หม่องละดอกสองดอกวะ เดี๋ยวไปแกงใส่หน่อไม้ค่ะ สิเอาหาหน่อไม้ไปแกง ก็เลยสิ แกงใส่หน่อไม้ ไปให้มันพอเป็นตะนัวๆ เห็ดจะเริ่มวายแล้วค่ะ เห็ดเริ่มวายแล้ว บ่ค่อยมีแล้วค่ะ แต่ถ้ามาเลาะมาย่างก็พอได้ ใส่แกงหน่อไม้อยู่ ไปลุ้นกันต่อจ้ะ อ่ะ ให้เบิ่งสภาพป่า มันหมากอีหยังอะนี่ นี่จ้ะ เห็นบ่ หมากกระเดือบ่ คือจั่งใด นี่ค่ะ ป่านี่กับป่ากระเดือหลายๆ เลยพี่น้อง ให้เบิ่งค่ะ นี่ นี่นำ อ่ะ ไปลุ้นกันต่อจ้ะ จุ่มหนึ่ง ใหญ่ๆ เลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ครึ่งดอก อ้าย นี่จ้ะ หม่องที่มันเคยออกอะค่ะ มันก็ออก คือสิเบิดแล้วล่ะค่ะ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ ไปตื่มกันค่ะ นี่ แท้ นี่จ้ะ ดอกใหญ่อยู่ค่ะ จ้ะ นี่จ้ะ เพอเวอร์อยู่ เดี๋ยวมา สิเบิดอีหลีเลยล่ะค่ะ เบิ่งค่ะ นี่ ใส่ถุงค่ะ เอาถุงมา เห็ดได้หลายอยู่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆ ค่ะนี่ เดี๋ยวจะไปหาหน่อไม้แกงใส่อันเห็ดเด้อค่ะเด้อ กะ สุดท้ายนี่ก็ฝากคลิปเด้อค่ะเด้อ เข้ามาเบิ่ง อันอุตส่าห์เบิ่งนี่เด้อ <laughs> อันช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีค่ะ เปิดร้านเฮ็ดทำผมกะบ่ค่อยมีลูกค้านะ ก็เลยบ่มีคลิปทำผมลงนะคะ ก็ต้องขอโทษ FC ทุกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีลูกค้าเฮ็ดผมที่มีเทคนิคหยังดีๆ ก็สิมาแบ่งปันมาแชร์เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็เบิ่งอันไปเรื่อยๆ ก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวก็สิมีอันก่อนหน้านี้ไหมไปเก็บเห็ด แต่ว่าไหมบ่ได้ลงให้เบิ่งนะ ไหมก็สิรวมให้เบิ่งทีเดียวเด้อจ้ะเด้อ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ